คุ้มจันหอม ตำบลท่าช้าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้านหม่อนไหม ที่ได้รับการคัดเลือกจากศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติอุบลราชธานี อีกทั้งยังเป็นสถานที่จำหน่ายผ้าไหมตรานกยูงพระราชทาน และถ่ายทอดการเรียนรู้ภูมิปัญญา แสดงถึงความงดงามศิลปกรรมผ้าไหมทอมือของเมืองอุบลอย่างครบวงจร
ที่ตรงนี้นะคะเป็นที่ที่ได้รับคัดเลือกจากกรมหม่อนไหมนะคะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้านหม่อนไหม เนื่องจากว่าอยู่ในอำเภอสว่างวีระวงศ์ซึ่งเป็นอำเภอที่ศูนย์หม่อนไหมตั้งอยู่ เป็นผู้ผลิตผ้าไหมตรานกยูงพระราชทานของสมเด็จพระพันปีหลวงด้วย เพราะที่นี่จะผลิตผ้าไหมตรานกยูงพระราชทานอยู่ไม่ต่ำกว่าปีละ1,000 เมตร เป็นทั้งแหล่งผลิตเป็นทั้งแหล่งจำหน่ายสินค้า เป็นร้านค้ามาตรฐานที่รับรองโดยกรมหม่อนไหมที่เรียกว่าร้าน Certified Thai Silk Shop ค่ะ เป็นร้านค้าที่ช่วยในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องการตลาดให้แก่พี่น้อง กลุ่มทอผ้าไหมมาตรฐานตรานกยูงพระราชทาน เป็นทั้งเครือข่ายผู้รับซื้อผ้าไหม เป็นทั้งผู้ผลิตเองด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้านหม่อนไหม ท่านเข้ามาตรงนี้ท่านจะเห็นทั้งสถานที่จำหน่ายเห็นกระบวนการทอผ้าแต่ละผืนว่ามีความประณีตบรรจง แล้วเป็นผ้าที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณ
คุ้มแห่งนี้ได้มีการทอและจำหน่ายผ้าอัตลักษณ์พื้นถิ่นของจังหวัดอุบลราชธานี อาทิผ้ากาบบัว ผ้าทิวมุกจกดาว ผ้าโบราณ โดยเฉพาะผ้าอัญญานางเมืองอุบล ได้สืบสานตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สร้างการตระหนักรู้ถึงคุณค่าของอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ที่เป็นวัฒนธรรมเก่าแก่และดีงาม เปิดให้เยี่ยมชมหัตถกรรมการทอผ้าไหม เป็นแหล่งเรียนรู้ของการทอผ้าไหมครบวงจร ให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอน กระบวนการหัตถกรรมพื้นบ้าน การทอผ้าไหม เริ่มตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การสาวไหม การย้อมไหม การทอ และกระบวนการอื่นๆ ไปจนถึงกระบวนการผลิตและการจำหน่ายสินค้าทุกขั้นตอน
คุ้มจันหอมเองจะสนับสนุนชุมชนนะคะ แล้วก็สืบสานปฏิภาณของสมเด็จพระพันปีหลวงในการสร้างอาชีพรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชุมชนนะคะ และรักษา หัตถกรรมการทอผ้าให้คงอยู่สืบไปค่ะ ผ้าที่ทอที่คุ้มจันหอมก็จะมีทั้งผ้าอัญญานาง ซึ่งเป็นผ้าเจ้านายชั้นสูงของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็ผ้ากาบบัว มีผ้าลายประยุกต์ ซึ่งเป็นงานออกแบบของจันหอมที่เราทอขึ้นมาแค่ 1-2 ผืนเท่านั้น แต่ในส่วนของผ้าลายโบราณดั้งเดิม เราก็ยังอนุรักษ์ลายผ้ามีการสืบสาน มีการทอไปเรื่อยๆอยู่นะคะ
ด้วยความงดงามของเรือนไทยอีสานประยุกต์ที่เป็นทั้งร้านกาแฟ ร้านอาหาร บนพื้นที่กว่า 14 ไร่ ที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยว ได้มาแวะถ่ายรูปอาคารไทยโบราณสวยงามแล้ว คุ้มจันทร์หอมยังเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงรวบรวมสินค้าคุณภาพ จากเครือข่ายด้านหม่อนไหมในพื้นที่ เชื่อมโยงการตลาดต่างประเทศ มีการส่งผ้าไหมไปขายต่างประเทศ อาทิ สหรัฐอเมริกา อินโดนีเซีย มาเลเซีย สปป.ลาว และเมียนมา สืบสานตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไหมไทย ยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหมสู่มาตรฐานคุณภาพในระดับสากลต่อไป วิเชษฐ์ ปณตังถ่ายภาพ ธนชัยจึงเจริญ ทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี